สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Sawasdee Land&Home นะครับจะพาท่านมาชมบ้าน Modern Luxury Pool Villa ในโครงการกุลพันธ์วิว เก้า นะครับผม ซึ่งก็คือหลังตรงหน้าของท่านผู้ชมนี่เองนะครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมมีพื้นที่ดินเนี่ย ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับ บอกเลยเลยว่าจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากๆในขนาดพื้นที่เพียงเท่านี้นะครับ แถมยังมีสระว่ายน้ำอีกด้วยอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินชมบ้านหลังนี้กันครับ ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ เราก็จะเจอกับโรงจอดรถนะครับที่ขนาดกว้างมากๆ พร้อมกับมีหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับปกติเนี่ยจะสามารถจอดได้เพียงแค่สองคันเท่านั้น แต่ผมว่าบ้านหลังนี้ได้ถึงสามคันเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีพื้นที่เหลือออกไปข้างๆอีกนิดนึงนะครับ สามารถจอดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ส่วนข้างๆบ้านนะครับ มันก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ ผมเป็นสระว่ายน้ำพูลวิลล่านะครับ ขนาดเนี่ยกำลังพอดีกับตัวบ้านเลยนะครับ เป็นมุมนั่งพักผ่อนนั่งชิลได้เลยนะครับ สามารถมาเล่นน้ำตรงนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่า perfect สุดๆมากครับ นอกจากนี้นะครับ วัสดุต่างๆนะครับ เลือกใช้วัสดุที่ดีนะครับ ผมคุณภาพแน่นแน่นอนนะครับ บ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง พอเข้ามาในตัวบ้านนะครับ โซนแรกนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับ จะบอกได้เลยว่าใหม่ทุกจุดจริงๆ ดูอย่างโซฟาเนี่ยคือยัง wrap อยู่เลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์นะครับ เราแถมให้ครบเลยนะครับผม พร้อมเข้าอยู่นะครับ หิ้วกระเป๋าเข้ามาเนี่ยได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ แถมทีวีจอใหญ่ๆอย่างนี้ ดูหนังเต็มตาสบายมากๆครับบ้านหลังนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่ามีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะครับ แล้วก็หนึ่งสระว่ายน้ำนะครับ เดินถัดมานะครับ นี่ก็คือโซนกลางบ้านนะครับ ก็จะเชื่อมต่อไปหลายจุดเลยแถมยังมีห้องใต้บันไดนะครับ สามารถเก็บของสัมภาระได้หมดเลยครับผมและข้างๆห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะครับผม เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือจะเป็นห้องนอนเด็กก็ได้นะครับผม พื้นที่พอเหมาะเลยครับ สามารถอยู่ได้แบบไม่อึดอัดเลย พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับ ตู้เตียง แอร์ทุกห้องติดเรียบร้อยครับผม ข้างๆกันนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางบ้านนะครับ ผมก็จะมีอ่าที่อาบน้ำนะครับ แล้วก็ชักโครก แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับผม ครบนะครับผม พร้อมเข้าอยู่มากๆถัดมานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องครัวกับห้องรับประทานอาหารนะครับผม โซนนี้จัดได้แบบสวยงามมากๆนะครับผม ชุดครัวนะครับ built-in นะครับ บวกเตาแก๊ส ฮูดดูดควันเนี่ย แถมให้ครบเลยครับ ถัดมาโซนข้างๆก็จะเป็นโซนห้องรับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีทีวีนะครับ สามารถ รับประทานอาหารไปด้วย ดูหนังไปด้วยได้นะครับ ผมมีแอร์ติดให้เรียบร้อยนะครับ แถม ยังเชื่อมกับหน้าบ้านแล้วก็ข้างๆบ้านที่เป็นสระว่ายน้ำด้วยนะครับผม นี่เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับผม ชั้นสองนะครับก็จะเป็นห้องนอนทั้งหมดสามห้องนอนนะครับผม และอีกเรื่องนะครับก็คือเรื่องของทำเลนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่ในโครงการกุลพันธ์วิวเก้าซึ่งเป็นโครงการที่ชื่อดังนะครับผม บรรยากาศโครงการนี้เงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับผม ถนนก็กว้างมากๆเลย ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ เพราะเพราะว่าผมกว่าจะเข้ามาเนี่ยมียามถึงสามป้อมเลยนะครับ กว่าจะถึงตัวบ้านนะครับ ถือว่ารักษาความปลอดภัยได้ดีมากๆนะครับ และยังใกล้สถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟนอร์ทฮิลล์นะครับ เพียง สาม นาทีนะครับ ใกล้กับกาดฝรั่งเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะครับผม หรือจะไปบิ๊กซีแม่เหียโฮมโปรนะครับ ก็เพียง สิบห้า นาที หรือท่านใดนะครับ เดินทางจากสนามบินมาที่บ้านนะครับ ก็เพียง ยี่สิบ นาทีเพียงเท่านั้นนะครับ ของแถมเนี่ยแถมให้จุกๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น สมาร์ททีวี หกสิบห้า นิ้วนะครับ หนึ่ง เครื่อง ห้าสิบห้า นิ้ว สอง เครื่อง เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า ตู้เย็น สอง ประตู ไมโครเวฟ ชุดครัว built-in โต๊ะกินข้าว ผ้าม่าน มูลี่ แอร์ทั้งหมด หก ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น ครบนะครับ ทุกห้องนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากนัดมาดูที่จริงนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามเราได้นะครับ ตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้เลย หรือท่านใดนะครับกำลังมองหาบ้านที่ดินคอนโดนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามเราได้เช่นกันนะครับผมเรามีบ้านให้เลือกหลากหลายนะครับผมยินดีให้บริการมากๆนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจก็สามารถมาติดต่อสอบถามเราได้นะครับ เรายินดีให้บริการครับ วันนี้นะครับ Sawasdee Land&Home นะครับจะขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับบ้านหลังหน้า ไว้เจอกันครับ